ที่น่าสนใจครับเป็นบลูฮาร์ดครับปะทะ The Secret ครับมาดู The Secret ครับ มีลุ้นหรือเปล่าครับแต่โอ้เดี๋ยวโดนถลุงหนักมากครับทาง The Secret ครับในรอบนี้ครับบูฮาร์ดทำตึงครับตรงนี้ครับ The Secret ก็ค่อนข้างย่ำแย่ครับตอนนี้ damage ป้อม A หายไปเยอะเหมือนกันครับแล้วก็ป้อม B เหลืออยู่ประมาณ 10% เท่านั้นเองเลยครับ ขออภัยครับประมาณ 15% ครับ คุณโซนิกมาตรงนี้ครับโอ้แล้วครูเอิร์ธครับได้มากี่ตัววะนะ5ตัวครับครูเอิร์ธครับ เอเคไอรอนแมนไอรอนวอริเออร์ครับขออภัย เฉิดฉายจัดครับไอรอนวอริเออร์ทำพิษเลยครับตัวนี้ได้มา5ตัวครับตั้งแต่ซิเคตร่วมไปและอีโหดมากเลยนะน่ะ บิงเฮดเนี่ย แต่จะขายเฉยๆว่า ตอนนี้ไม่ค่อยมาไลฟ์เลยไม่รู้จะทำอะไรให้ดูไม่มีอะไรทำให้ดูก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะ จริงๆถามว่าอยากไลฟ์ไหมมันก็ไลฟ์ได้แหละแต่ว่าไม่รู้จะทำอะไร ตัวเองก็ไม่ให้ฟาร์มด้วยนะ แบบก็ฟาร์มก็แบบฟาร์มเงียบๆแบบดูหนังไปด้วยฟาร์มไปด้วยประมาณนี้ ตอนนี้10 นาทีครับ The Secret โดน ซุยป้อม A หายไปแล้วแล้วป้อม B โดนเข้ามาตรงนี้ด้วยครับเป็นคุณ น้องแดงครับโดนลำไปก่อนแล้วคุณป๊อปโดนส่งซ้อไปครับคอนครับทุบเข้าไป แล้วกันได้ดีครับอีได้แม่นมากครับจังหวะเผลอนิดเดียวครับมือด้วยจุดใกล้ก็เรียบร้อยฮะจังหวะพุ่งออกมาพอดีครับ แล้วนายหมีตรงนี้ หูแล้วบูฮายึดบ่อครับของทางฝั่งเดอะซิเคตครับตอนนี้ผู้รับกรรมเป็นปลาส้มเลยครับมี SP เล่นครับแต่ว่าไม่ได้เล่นครับตรงนี้ครับโดนตัดมานาไปครับแล้วทางบูฮัตนี่ไงครับเอาหล่อครับยิงตัดมานากันแม่นๆเลยครับแล้วยิงแม่นมากเลย SP มีให้เล่นครับแต่ไม่ได้ใช้เหมือนกันครับบูฮัตร่วงไปเหมือนกันแล้วโดนตีกับบานไปอีกหนึ่งทีแล้วส่งซอครับ SP บอกเพิ่งขึ้นมา500ไปเลย อ๋อ สวัสดีครับทางเดอะซิเคตครับพยายามฮิวป้อม B ขึ้นมาครับหลังจากโดนซุยไปก็ damage หนักหน่วงอยู่เหมือนกันก็ป้อม C เหลือ โดนซุยไปก็ลดไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่ก็พยายามฮิวเสานอกขึ้นมาให้เล่นได้ครับมีโอกาสพลิกหรือเปล่าครับทางฝั่งของเดอะซิเคตครับบูฮาร์ดก็ค่อนข้างตึงมืออยู่เหมือนกัน นะครับผม line up ชิงแชมป์เลยครับบูฮาร์ดตารางนี้ครับ เราจะได้เจอบูฮาร์ดปะทะบอร์ดหรือเปล่าครับในสัปดาห์นี้ครับ ไม่แน่เหมือนกันครับอาจจะมีมามืดก็ได้ใครจะไปรู้ครับ ชีแบทโอ้ได้มา3ตัวเลยครับ เดอะพีเอ็นครับกับชีแบทครับเรียบร้อยครับซุยป้อมบีของทางเดอะซีเครตครับหายไปแล้วครับ ผสมยกดักไปนะครับมีโยกแบบกวนตีนด้วยครับชีแบทครับเนี่ยยกไม่โดนนะไว้ประมาณนี้เลยครับ <laughs> ลุงมืนครับตอนนี้เดินมาแล้วเขียวอือเต็มตัวอย่างนี้เลยครับ เย็นหมดเวลา <laughs> จริงหรือเปล่าครับเรียบร้อยครับนี่เปิดป้อมแล้วครับอียัดป้อมไปหนึ่งทีแล้วก็ไม่มี damage เกิดขึ้นครับบูฮัทครับแล้วอีไปหนึ่งทีโอ้โหครับได้เรื่องเหมือนกันครับ300,000หรือเปล่าครับ ไม่ถือหักเสามาครับแต่ว่าได้เรื่องเลยครับแล้วคุณป๊อปครับ เข้ามาคุยเข้าไปอีกครับเหลือ16 ล้านเท่านั้นครับทางฝั่งของเดอะซิกเพจครับเข้าสู่รอบที่4เลยครับ ไปกินข้าวมา ไปกินข้าวไป2มื้อโอ้โห เราฝอหวานตรงนี้ครับแล้วโดนไปครับน้องแดงครับคุณเฟิร์สก็โดน โอ้แล้วโดนครับเละเทะไปหมดแล้วคุณกันลาครับแล้วโดนอีส่วนเข้าไปตายเลยครับ นี่ครับคุณชิสมีด็อกก็รวบไปเหมือนกันก็ตึงมือทางบูฮาร์ดอยู่เหมือนกันครับทางฝั่งเดอะซิเกตแล้วมีหลุดไปอย่างนี้ครับแล้วคุณเซเว่นครับแล้วหวานตรงนี้ครับโอ้แล้วไม่โดนครับคิวหลบได้ครับแล้วเพื่อนเขามาเสริมแอปแล้วคุณความลับเรียบร้อยครับถึงฮิวเสามาแล้วโดนหวานอย่างนี้ครับไม่มีโอกาสได้หลบเลยครับผมหวานหลบไม่ได้ครับไม่มีจังหวะดีเลย์สักนิดเลยครับอภิชโนครับไปโดนยับอย่างนี้ครับเรียบร้อยครับเวลาไม่หมดครับแต่เลือดหมดหลอดก่อนครับยินดีกับบูฮาร์ดครับ โอ้โหตึงจัด